สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเชจาก BMW Millennium Auto Used Car สาขาพระราม สาม ครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ เป็น X สาม 20d xDrive M Sport รหัส G ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นตัว ซี บี ยู ด้วยครับ ตัวรถเนี่ยผลิตปี สองพันสิบแปด ออกรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งมา หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ส่วน BSI แล้วก็ warranty เนี่ยต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับ ตัว warranty เนี่ยไม่จำกัดระยะทางเลยครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ยัง service ฟรี หรือการคุ้มครองตัวรถเนี่ยก็ยังฟรีต่อเนื่องภายใต้ศูนย์บริการของ BMW ทั่วประเทศเลยครับ คันนี้มันมีความแตกต่างจาก X สาม คันอื่นๆยังไง ก็คือคันนี้ได้ชุดแต่งมาจัดเต็มรอบคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์บอน part ต่างๆ หรือภายในก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ รถจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ
รถมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดจากรุ่นเดิม หลักการออกแบบ Cluster Architecture มีอัตราส่วนการกระจายน้ำหนักที่ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ทำให้การขับขี่ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคย ชุดแต่งแบบ M Sport จากโรงงานมาคู่กับไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ให้ความสวยงามและส่องสว่างได้ดีเยี่ยม กระจังหน้าแต่งแบบเดียวกับตัว X สาม เอ็ม สี่สิบ ไอ เสริมด้วย part คาร์บอนและคิ้วขอบกันชนหน้าแบบอลูมิเนียมด้าน เพิ่มความดุดันให้กับตัวถัง ล้อแม็ก M แบบ ห้า ก้านคู่ขอบ สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด สองสี่ห้า ห้าสิบ ทั้ง สี่ ล้อ ด้านข้างรถมีการติดตั้งขอบบันไดข้างอลูมิเนียมเพิ่มเข้ามา ทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้ารถ และช่วยกันน้ำดีดขึ้นมาโดนตัวถัง กระจกข้างคาร์บอนทรง M ยิ่งทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มมากขึ้น ด้านท้ายตัวสปอยเลอร์มีการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวเสริมมิติให้ส่วนบน ด้านไฟท้ายก็เพิ่มลูกเล่นให้ทรงเหมือนสามมิติ โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกันชนหลังทรง M Sport เสริมด้วย Diffuser Carbon เพิ่มความสวยงามและความดุดัน มาพร้อมกับท่อคู่ทั้งสองฝั่งแบบปลายคาร์บอน ฝาท้ายแบบไฟฟ้าสามารถตั้งระดับความสูงได้ ให้เหมาะกับสรีระผู้ใช้งาน และยังรองรับระบบ Contactless ในการเปิดและปิด เพิ่มความสะดวกสบาย ส่วนพื้นที่บรรจุของนั้นใหญ่สบายหายห่วง กับรถไซส์ใหญ่ครับ เดินทางได้ทั้งครอบครัว มีปลั๊ก สิบสอง โวลต์มาให้หนึ่งตำแหน่ง และการพับเบาะก็สามารถดึงสลักจากด้านหลังได้เลย ลำโพงเป็นแบบตัวท็อปของ Harman Kardon Surround Sound เพลิดเพลินทุกการเดินทาง พวงมาลัย Multifunction M พร้อม Paddle Shift และหุ้มคาร์บอนเคฟลาร์มาให้ความรู้สึกเร้าใจทุกครั้งที่ขับ ส่วนหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แสดงผลได้หลายรูปแบบ หน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับทัชสกรีน ส่วนแอร์เป็นแบบแยกอิสระซ้ายและขวา มี Wireless Charging มาให้ และด้านเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ผูกกับระบบขับ สี่ แบบ xDrive เบาะนั่งคู่หน้าทรงสปอร์ตสามารถปรับตำแหน่งให้เหมาะกับผู้ใช้งานได้อย่างละเอียด และมาพร้อมกับ Memory Seat สอง ตำแหน่ง หลังคา Panoramic Sunroof ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งสบาย และตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ เอส โอ เอส และ Connected Drive รอบการ service ก็มีการตรวจเช็คผ่านศูนย์บริการมาแล้ว และครั้งต่อไปคอมพิวเตอร์จะมีการคำนวณและแจ้งเตือนแก่ผู้ขับขี่ รวมถึงประวัติการเข้าเช็คระยะครั้งก่อนหน้าทั้งหมดก็ถูกบันทึกลงในรถและศูนย์บริการ รถมีระบบ Gesture Control ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ทำให้ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน เซ็นเซอร์กะระยะหน้าและหลังทำงานคู่กับกล้องถอย ช่วยเพิ่มความมั่นใจในที่แคบ หน้าจอสามารถปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม รูปแบบ Sport Comfort และ Eco มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ของแท้จาก BMW ทั้งหน้าและหลัง ส่วนภายในเบาะหลังก็โปร่งสบาย เหมาะกับเป็นรถครอบครัวที่พร้อมลุยไปทุกเส้นทาง มีแอร์ตอนหลัง และสามารถปรับแยกอิสระจากตอนหน้า ส่วนพื้นที่วางขาและ headroom ก็กว้างขวางนั่งสบาย ตัวเบาะก็สภาพใหม่ สวยงามไร้ริ้วรอย เบาะหลังสามารถพับในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือของขนาดใหญ่ได้ เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร
เป็นไงบ้างครับหลังชมรถเสร็จแล้ว ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา เอ็กซ์ สาม M Sport นะครับต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ได้เป็นตัวประกอบเยอรมัน ออปชั่นจัดเต็ม เจ้าของลำดับเดียวและชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มรอบคันครับ เอาไปทำเองเนี่ยมีหลายแสนแน่นอน รถจริงมาจอดโชว์แล้วที่ Millennium Auto Used Car สาขาพระรามสามชั้น สอง นะครับ สามารถเข้ามาดูรถ แล้วก็ดูประวัติรถเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ครับ ส่วนในเรื่องแคมเปญของ BMW Leasing เนี่ยก็มีมาช่วย support เช่นกัน ทั้งเรื่องประกันภัยหรือสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดเป็นแคมเปญ Step Up เพื่อให้ค่างวดปีแรกเนี่ยผ่อนถูกลงก็มีเช่นกันนะครับ ตอนป้ายแดงเนี่ยราคาคันนี้อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลย แต่วันนี้เราขอเสนอราคาเพียง สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ได้ราคานี้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนเทียบกับของแต่งที่ได้แล้วก็ตัวออปชันที่ได้นะครับ หรือสามารถติดต่อมาที่เช ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับไลน์ที่เบอร์นี้เช่นกัน ถ้าเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ตัวเงื่อนไขต่างๆ การจัดไฟแนนซ์ยังไงใช้เอกสารอะไรบ้าง ยินดีให้คำแนะนำครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ข้างหน้าจะพาไปชมรถอะไร รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ